นี่นะคะงานที่อื่นนะจ๊ะ Mercedes-Benz GLC นะคะ daylight ออกฟ้าเลย daylight ออกฟ้าเลย นะออกฟ้าอีกข้างหนึ่งเหลืองอีกข้างหนึ่งฟ้าพระเจ้า daylight รับได้ยังไงนะ ดู ก่อนอัปเกรดที่ DK นะคะ ให้ดู daylight เดิมนะคะก็คือเหลืองไหมนะคะซึ่งลูกค้าบอกว่า ไปเคลมมาแล้วข้างหนึ่งแต่ปัญหาพอเคลมอีกข้างเลยประกันปุ๊บ daylight เหลืองปั๊บเลยนะคะ สวัสดีค่ะมาพบกับน้องข้าวหอมเช่นเดิมนะคะบรรยากาศช่วงเย็นๆที่ DK ไม่เย็นแล้วนะพี่ตูนก็3 ทุ่มแล้วนะคะอันนี้ลูกค้าเพิ่งนำรถเข้ามานะคะเพื่อต้องการอัปเกรดชุดไฟ daylight เหลืองไหมนะคะซึ่งเคสนี้นะคะเป็น Mercedes-Benz นะคะตัว GLC ตัวใหม่นะคะก็มีปัญหา daylight เหลืองไหมแล้วนะคะพี่ๆก่อนอัปเกรดที่ DK นะคะ ให้ดู daylight เดิมนะคะก็คือเหลืองไหมนะคะซึ่งลูกค้าบอกว่า ไปเคลมมาแล้วข้างหนึ่งแต่ปัญหาพอเคลมอีกข้างเลยประกันปุ๊บ daylight เหลืองปั๊บเลยนะคะข้างนี้ยังใช้ได้อยู่นะคะ แต่อีกข้างก็คือเหลืองไหมเลยทีเดียวซึ่งเลยประกันแล้วนะคะก็ต้องไปเบิกโคมใหม่ซึ่งราคาเบิกโคมใหม่พี่ๆนะคะแพงมากนะคะราคาแรงจริงๆนะคะลูกค้าเลยแบบตัดสินใจ หาร้านที่อัปเกรดได้และอัปเกรดจบทำแล้วจบนะคะและที่สำคัญคือลูกค้าบอกดูมาหลายร้านนะคะแต่เลือกที่จะเข้ามาใช้บริการที่ DK เพราะอะไร DK ทำน่าเชื่อถือสุดโอ้โหลูกค้านี่คือน่ารักมากนะคะน้องข้าวหอมและทีมงานก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะที่นำรถเข้ามาใช้บริการที่ DK แล้วรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะหลังจากที่เราทำการอัปเกรดชุดไฟ daylight เสร็จแล้วนะคะน้องออกมาจะสวยขนาดไหนห้ามพลาดเลยนะคะเพราะเดี๋ยวเป็นไงพี่ตูน เข้ามาที่ DK รับรองทำแล้วไม่เหลืองไหมแน่นอนนะใช้ได้ยาวๆนะจ๊ะพี่ๆก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะจ๊ะ
พี่หอมทำอะไร
อ้าวก็เสร็จแล้วไงพี่ต้นนะคะเราก็พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ ก็เก็บผ้าคลุมรถออกนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็สำหรับเจ้า Mercedes-Benz นะคะ เป็นตัว GLC นะคะ ตัวใหม่นะ ซึ่งหาร้านที่ทำไม่มีนะคะ เพราะตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ นอกจากเบิกโคมใหม่อย่างเดียว ซึ่งเบิกโคมใหม่พี่ๆ ราคาแรงมากนะคะ แรงไม่ว่าแล้วลูกค้าคือแบบ แค่ daylight เหลืองผมต้องเบิกโคมใหม่เลยเหรอ เสียเงินเป็นแสนเลยเหรอครับ คือถ้าพี่ไม่อยากเสียเงินเป็นแสนพี่เข้ามาที่ DK นะจัดให้ราคาย่อมเยาและใช้งานได้จริงนะคะ ตัว daylight นะคะ เห็นด้านหลังน้องเขาบอกไหมคะว่า สว่างมากนะคะ และที่สำคัญมีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยนะคะนะเดี๋ยวพามาชมไฟ daylight หน่อยพี่โดนค่ะ หลังจากที่อัปเกรดนะคะ เพราะว่าก่อนมานี่คือ daylight เหลืองอ๋อยเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือโอ้โห สวยทุกอณูและที่สำคัญคือ หน้าตาน้องเหมือนเดิม และการใช้งานน้องก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ความสว่างที่ได้คือได้ความสว่างแบบเต็มๆและใช้งานได้จริง ๆ นะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยนะคะพี่ๆพี่ยี่เปิดนี่นะคะ โอ้โห มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ มาพี่ตูนอีกข้าง นะความสวยนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะคะ เข้ามาใช้บริการที่ DK รับรองงานเนียนทุกเคสนะคะ เปิดไฟเลี้ยวหน่อย โอ้โห สวยทุกจุดนะคะ ย้ำนะคะว่าสำหรับพี่ๆที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะคะ หรือแม้แต่รุ่นใหม่ๆ ที่ daylight เหลืองนะคะ ไม่ต้องไปเบิกโคมใหม่นะคะพี่ๆ เข้ามาที่ DK นะคะ ที่ DK จัดให้นะคะ ใช้งานได้ยาวๆ ไม่กลับมาเหลืองไหม้อีกนะคะจำน้องหอมไว้นะคะว่าใช้ได้ยาวๆ ไม่กลับมาเหลืองไหม้อีกสำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะ เข้ามาได้เลยนะที่ DK สาขากาญจนาภิเษกซอย 9 นะคะ หรือโทรหาปาเดียเขานะคะ ที่เบอร์ 0844574574 นะคะ ย้ำนะว่าต้องเบอร์ป๋าเดียเบอร์เดียวเท่านั้นสำคัญคือถ้าเข้าไปที่ร้านเขาไม่ชำนาญ พี่ๆรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นหนึ่งแน่นอนคือสภาพขอบโคมอยู่แบบ เป็นไงพี่ตูนสภาพขอบโคมพี่ๆอ่ะน้องหอมเชื่อเลยว่า ยับเยินแน่นอนนะคะ และตามมาด้วยก็คือน้ำเข้า นี่แหละที่น้องก็หอมพยายามไลฟ์บอกว่า เช็คข้อมูลให้ดีก่อนเลือกซื้อสินค้า เข้าดูโปรไฟล์เขาหน่อยนะคะ และ ให้ชัวร์เลยพี่ๆเข้ามาดูหน้าร้านนะคะ เข้ามาสอบถามข้อมูลนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ เข้ามาเอาข้อมูลก่อนนะคะ ดูหน้าหลาย ๆ ร้าน แล้วเปรียบเทียบกันอยู่ที่ความพึงพอใจของพี่ๆเอง ว่าจะใช้บริการที่ไหนดูให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าใช้บริการนะคะน้องก็หอมให้ข้อมูลแค่นี้นะคะ ก็สำหรับพี่ๆที่ใช้รถนะคะ ก็รู้อยู่แล้ว แต่ก็เอาข้อมูลไปเพิ่มหน่อย บางท่าน อาจจะไม่รู้นะคะ และเข้าไปณร้านหนึ่งบอกว่าได้ได้สุดท้ายไม่ได้ เสียทั้งโคมโคมก็ยับเยินกลายเป็นว่าต้องเบิกโคมใหม่ เพราะงานที่คุณทำไม่ได้คุณภาพ แค่นั้นนะคะก็สำหรับเจ้า Mercedes-Benz GLC ก็พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกับน้องข้าวหอมคลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ลูกค้ามาแล้ว
Applying pressure, but I promise they ain't make it then. In their heads, living free, I ain't paying rent. Wake up in the AM, making cheese like Mercedes.